จ้านะแม่ จ้าก่อนลูก จ้าก่อน สบายดีป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้า จ่อยเด้อ ป้าลุงเอ้ย ยังบ่นอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ 3 ทุ่มสิเข้า 4 ทุ่มแล้ว โอ้ย อย่าใส่หูแม่กว่า ใช่ลูก ใช่ อ่ะ ยืน ยืนให้ป้าลุงน่ะ ยืนน่ะ ยืนน่ะ อ่ะ ตั้งไข่ดู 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 ตั้งไข่ให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ อีหล่าตั้งไข่ได้แล้วบ่ อ่ะ ตั้งไข่ดูหะ อ่ะ ตั้งไข่เด้อ อ่ะ ตั้งไข่เด้อ ตะหน่อยหน่อย อ่ะ ตะหน่อยหน่อย ดูลูก จ๊ะเอ๋ วาสนา เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ยืน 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 ยืนอยู่หะ ฮึบ ฮึบ ว้าย ยืนได้แล้วนี่ ตะหน่อยหน่อย อ่ะ ตะหน่อยหน่อย หน่อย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  ยืนได้แต่ย่างยังบ่ย่าง ป้าลุงเอ้ย ผมมานอนกัน เฮ้อ เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย เสียงหยังน่ะ ตืด เสียงหยัง ตืด เสียงหยังลูก อีหล่าหาไผ พาบ่ ฮะ เสียงหยัง ฮะ บ่เมื่อยบ่ ลิ้นน่ะ บ่เมื่อยบ่ เสียงหยังผู้ ใช้เกี้ยนน่ะ ใช้จีเกี้ยนเด้ ย้านบ่ เอาบ่ แม่จับให้ เอาบ่ แก้มนุยๆ แก้มนุยๆ ไผอันนี้ จะได้พานอนแหละ พานอนแล้ว เออ อีหล่าก็นอนไหม อีหล่าก็นอนไหม นอนไหม แม่สิเอาแม่มาให้นี่ บ่ต้องเอาออกมาเล่นหรอกหมูตุ้ยนะ บ่มีเงินหยอดมันน่ะ บ่ต้องเอาออกมาเล่น ນີ້ແມ່ເອົາໃຫ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ຕົບລົງລູກ ມາໃສ່ ໃສ່ນີ້ ເອີ ໃສ່ ໃສ່ ໃສ່ນີ້ ມາພີ້ມາ ແມ່ຊິພັບໃຫ້ມາ ໃສ່ແມ່ ຢອດໃບດຽວພໍເດີ ມີເງິນເດີ ມີເງິນຊື້ກິນເດີ. ນີ້ໃສ່ນີ້ ໃສ່ນີ້ ໃສ່ລູກ. ໃສ່ ຕົບລົງ ຕົບລົງແມ່ ນີ້ ນີ້ ຕົບລົງ ເບິດແລ້ວ. ເບິດແລ້ວ ພໍແລ້ວມື້ນີ້ ເບິດແລ້ວ ບໍ່ມີເງິນຢອດແລ້ວ ພໍແລ້ວ. ໂຕລະມີແຕ່ຢາກຢອດ ກໍບໍ່ມີເງິນຊື້ແມັມນະ. ຫື ມັນໄຫ້ເດ້ຫະ ອຸດ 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 ອຸດ. ຫາແມ່ໄວ້ໃຫ້ມາ ໄວ້ໃຫ້ເດີ ເຊື່ອງໄວ້ເດີ ໃຫ້ມັນນອນໃກ້ອີຫຼ້າເດີ. ນອນ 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 ໃຫ້ມັນນອນລູກ ໃຫ້ມັນນອນ. <laughs> ປຸກໝູເພິ່ນ ຢອດເງິນປະມານນັ້ນ ໃສ່ບໍ່ດູ ມັນຢາກກິນຫ້ຳແດ່ ມັນຢາກກິນຫ້ຳແດ່. ໝູນີ້ກິນເງິນ ໝູນີ້ບໍ່ມາກິນຫ້ຳນີ້. ອຸດ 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 ອຸດ. ມັນຂີ້ແຕກນະ. ໃຊ່ແລ້ວ ອີຫຼ້າຂໍນຳພໍ່ບຸນເດີ ມາຢອດເດີ ຂໍນຳພໍ່ບຸນເດີ ມື້ລະ 20,000 ເດີ ຂໍນຳພໍ່ບຸນເດີ ຂໍນຳປ້າປາໂຕເດີ ບັດປ້າປາໂຕມາເດີ.
ມັນຊິກັດນີ້ ຂີ້ສົບມັນ ເຫັນບໍ່ຂີ້ສົບມັນ? ອຸດ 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 ນີ້ ອຸດ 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 ອຸດ. ຮ້ອງດັງແທ້. ນີ້ ສີກຫຍັງນະ? ຮະ? ໃຫ້ມັນນອນເນາະ ເອົາໄວ້ເນາະ ບັດມີເງິນຈັ່ງປຸກມັນເນາະ. ນອນ ໃຫ້ມັນນອນນີ້ ໃຫ້ມັນນອນນີ້ ນອນໃກ້ອີ່ຫຼ້ານີ້ເດີ. ອຸດ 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 ນອນ ນອນ ນອນ. ຍັງເອົາອອກມາຫຼິ້ນອີກຢູ່. ເອົາ ຈະເອົາຫຼິ້ນໂລດ ເອົາ ຫຼິ້ນຈົນເມື່ອຍ ຫຼິ້ນແລ້ວຈັ່ງເອົາເກັບ. ຕິດຫຍັງ? ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ແມ່ບໍ່ຢາກແມ່.
ໃສ ເອົາມາ ມາ ແມ່ຕິດໃຫ້ມາ. ຕິດໄດ້ ຕິດ ຕິດໄດ້ ຕິດເດີ.
ອຸ້ຍ ໃຜຊິກິນລູກ? ອີຫຼ້າວ່າຊິກິນບໍ່ຊະ? ບໍ່ມີແລ້ວ ບໍ່ມີແລ້ວ. ເບິ່ງຫົວປົກນະ ບໍ່ຕ້ອງເຂົ້າໄປລູກ. ນອນແລ້ວແມ່ ມັນເລິກນະນີ້. ຖ້າປ້າປ້າ ປ້າປ້າບໍ່ໄດ້ມາເລີຍລູກ. ຖ້າປ້າໂຕປ້າບໍ່ມາ. ດຽວວັນເກີດປີໜ້າອີຫຼ້າຈັ່ງແກະມັນເດີ້. ເດີ້ ຢອດມື້ລະ 20,000 ເດີ້ ຂໍນຳພໍ່ບຸນເດີ້. ໂອ້ຍ ດຶກຊິກັນຫຍັງອັນນີ້? ເອົ້າ ມັນໄຫ້ອະຫະ. ໃຜຊິໂຍນ? ດື້ແທ້ ດື້ແທ້ຄົນນ້ອຍໆ ດື້ແທ້ຄົນນ້ອຍໆ ຄົນນ້ອຍໆ ດື້ແທ້. ໝົດລະ. ເອົ້າ ກິ້ງໄປໃສນະ? ເອົາໃຫ້ມັນນອນນະແມ່. ພີ້ມານອນພີ້ ມານອນພີ້ ໄປ. ນອນແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍນະ? ງ່ວງແລ້ວບໍ່ນະ? ງ່ວງແລ້ວບໍ່? ງ່ວງນອນແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ? ນອນປະແມ່ຈ່ອຍແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ? ພໍ່ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໂທມາ. ຄ່ອຍມີສັນຍານພໍ່ວ່າ. ແມ່ມາ ແມ່ມາພີ້ໂດ ມາພີ້. ວາສະໜາ ວາສະໜາເອີຍ ວາສະໜາ ໄດ້ຍິນບໍ່ແມ່ຮ້ອງນະ? ພີ້ມາເໝາະພີ້ ມາເໝາະບ່ອນແມ່ພີ້ໄວ. ຈະ ຈະ ຈະ.
เบิ่งหัวปอกเด้อลูกเด้อ เบิ่งหัวตำกำแพงปอกเด้อ ตำผนังเฮือนปอกจ้า เอ้อ นอนบ่เฮ้ยนะ นอนบ่เฮ้ยนะ นอนแล้วบ่นี่ เออ ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว ง่วงแล้วบ่นี่ ฮะ ยังสินอนอยู่หั่นบ่บัด เอ้า คือนอนนั่นน่ะ คือนอนสูงแท้ คือนอนสูงแท้ลูก บ่ปีนขึ้นนะ บ่อนมันสูงค่ะ ไผสิขึ้นบ่อนมันสูง การเมี้ยนเพิ่นนอนเพิ่นสิลุดลุดลุดไปพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่นตกลงมาพื้น นอนแล้วลุดลุดลุด มักลุดไป เอาเฮ็ดหยังเฮ้ยนะ เอา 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 นอนบ่ ง่วงแล้วบ่ ไปขึ้นนอนอยู่เทิง ไป ลุกไป โอ้ ว่า เดี๋ยวแต่สิไป ย่อลุกนี่ไล่พี่น้องเอ้ย แต่ย่างยังบ่ไล่เนาะ ย่อลุกขึ้นลุกลงนี่ไล่แล้ว หืม เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยังนะ ลูกสิพังประตูบ่ ฮะ พังประตูออกบ่ เฮ้อ อีหยังลูก อีหล่าอยากออกข้างนอกบ่ อยากออกไปหาพาบ่ พานอนแล้ว บ่ต้องออกไปหรอก พานอนแล้ว มีแต่เฮาแล้วมานอนแม่ มานี่ไป มานอนมาลูกไป อย่าเฮ็ด มันเสียงดังนะ อย่านะ เสียงดังเรียก โอเคพี่น้องเนาะ จ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี